เดี๋ยวไปดูมุมมองของภาคเอกชนกันบ้างเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยนะครับทางคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรเองก็ยังคงมีความเป็นห่วงนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยแม้ว่าเราจะปิดจ็อบเรื่องของดีลภาษีสหรัฐได้นะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่หลายด้านทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางผู้ประกอบการภาคธุรกิจที่ต้องทำอย่างแรกเลยคือการปรับตัวรองรับการแข่งขันที่จะมีสูงขึ้นแน่นอนนะครับ คุณพยงศรีวณิชประธานกรรมการสมาคมธนาคารไทยในฐานะประธานการประชุมกกรนะครับบอกว่าที่ประชุมกกรเองก็ได้มีการหารือถึงแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่เริ่มจะปรับตัวดีขึ้นนะครับหลังจากที่สหรัฐบรรลุข้อตกลงด้านภาษีกับหลายประเทศแล้วก็ได้มีการปรับลดอัตราภาษีศุลกากรลงจากที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนเมษายนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศเอเชียแล้วก็อาเซียนนะครับของไทยเมษา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาล่าสุดเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งที่ผู้ประกอบการไทยต้องปรับตัวนะครับจะมีการปรับตัวทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวระยะสั้นนะครับจะมีการแข่งขันด้านราคาอันนี้ทำใจไว้เลยนะครับว่าการแข่งขันเรื่องของราคาเนี่ยจะสูงมากทั้งการส่งออกแล้วก็ของในประเทศไทยด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของระยะยาวก็ต้องดูเรื่องของ สายป่านเรื่องของภาคการเงินนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรที่จะคุมเรื่องของวัตถุดิบควรจะใช้วัตถุดิบในประเทศเป็นหลักนะครับลดความเสี่ยงจากเรื่องของภาษีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูมุมมองของภาคเอกชนเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปีนี้นะครับทางกกรเองก็คาดว่าน่าจะเติบโตอยู่ในช่วง จี ดี พี นะครับ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นจากประมาณการครั้งก่อนนะครับที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ จากการส่งออกที่มีแนวโน้มขยายตัว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากความสำเร็จในการเจรจาการค้ากับสหรัฐนะครับที่ช่วยลดภาษีนำเข้าของไทยจาก สามสิบหก เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยให้ไทยไม่เสียเปรียบประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศคู่เทียบทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเวียดนามนะครับ อย่างไรก็ตามช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงรอบตัวนะครับเรื่องของเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะเป็นการส่งออกที่อาจจะเห็นลักษณะของการแผ่วลงนะครับเนื่องเนื่องมาจากว่าช่วงต้นปีเนี่ยมีการเร่งรัดการส่งออกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับช่วงนี้เงินบาทก็แข็งค่าต่อเนื่องนะครับแล้วก็การแข่งขันที่จะรุนแรงมากขึ้นรวมไปถึงอุปสงค์ในต่างประเทศที่จะลดลงจากภาวะเงินเฟ้อโดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งคาดว่าการส่งออกไปสหรัฐเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงเล็กน้อยนะครับ ขณะเดียวกันรายได้ภาคการท่องเที่ยวเองก็อาจจะชะลอตัวลงตามจำนวนนักท่องเที่ยวระยะใกล้ที่ลดลงก็อย่างที่เราทราบกันก็คือนักท่องเที่ยวจีนที่ปรับตัวลดลงนะครับแต่คาดหวังว่าช่วงปลายปีนี้น่าจะดีขึ้นนะครับรวมถึงผลกระทบจากสถานการณ์ไทยกัมพูชาอาจจะมีผลต่อ บรรยากาศการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่บ้างนะครับ
กำลังซื้อของผู้บริโภคในตลาดใหญ่หรือตลาดสหรัฐก็ยังจะลดลงจำนวนนักท่องเที่ยวก็จะชะลอลงโดยเฉพาะ short haul ที่อาจจะเกิดผลกระทบ ในระดับหนึ่งจากปัจจัยความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยที่การผันผวนในครึ่งปีหลังนี้ยังจะมีอยู่ในระดับที่สูง และ ที่น่าสำคัญก็คือ ปีหน้ายังมีความกังวลและจะขึ้นผลอยู่กับการเจรจาในรายละเอียด ซึ่งยังเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ